สำหรับในคลิปนี้นะคะเชฟก็จะมาแนะนำนะคะเป็นคอนเซปต์ของร้านพาสต้านะคะในสไตล์อิตาเลียนนะคะก็คือจะเป็นร้านพาสต้าในราคาเริ่มต้นแค่ หกสิบเก้า บาทเท่านั้น สำหรับส่วนประกอบหลักนะคะของร้านพาสต้านะคะที่เชฟจะแนะนำวันนี้นะคะก็จะมีส่วนประกอบหลักอยู่สี่อย่างนะคะอันแรกนะคะก็จะเป็นตัวเนื้อสัตว์ที่เป็นโปรตีนนะคะตัวนี้เป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งที่เราจะสามารถเพิ่มราคาขายจากตัวเนื้อสัตว์ที่เราเปลี่ยนไปได้ว่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่นะคะหรือจะเป็นแฮมหรือเบคอนต่างๆตัวที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของที่เป็นซอสนะคะที่เป็นคาโบนาร่าหรือว่าเพสโต้ต่างๆอันนี้คือเป็น base ครีมซอสอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นตัว base มะเขือเทศนะคะที่เป็นซอสมะเขือเทศแล้วก็อีกเมนูนึงเนี่ยอันนี้ไม่ต้องใช้ตัวแม่ซอสนะคะจะเป็นผัดน้ำมันมะกอกพริกแห้งนะอันนี้คือผัดได้เลยนะคะตัวที่สามนะคะก็จะเป็นผักถ้าเป็นเมนูพาสต้าเนี่ยจะง่ายตรงเรื่องผักมากๆคือผักเนี่ยจะมีไม่กี่อย่างนะคะเราก็บริหารจัดการเรื่องวัตถุดิบผักได้อย่างง่ายดายนะคะสุดท้ายนะคะที่เป็นหัวใจหลักมากๆเลยถ้าเป็นร้านพาสต้าเนี่ยอันนี้ขายไม่ได้เลยนะคะคือเป็นเส้นพาสต้าจริงๆคำว่าพาสต้าเนี่ยนะคะเป็นความหมายรวมนะคะเรียกรวมของตัวเส้นนะคะที่ทำจากแป้งสาลีดูรัมนะคะก็จะมีชื่อเรียกต่างๆกันคือเส้นเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยสำหรับร้านพาสต้านะคะคือถ้าเรามีหลายๆเส้นให้ลูกค้าเลือกเนี่ยเราจะสร้าง choice ให้ลูกค้าได้เลือกมากขึ้นเขาจะรู้สึกสนุกสนานกับการที่ได้เลือกเส้นที่เขาชอบนะคะ โอเคค่ะเรามาเริ่มต้มเส้นกันเลยนะคะนี่นะคะเวลาที่เราใส่เส้นลงไปแล้วก็จับเวลาตอนที่น้ำเดือดนะคะเราก็ใส่เกลือลงไปนะคะให้มีรสชาติในเส้นนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะเส้นมันจะได้ไม่ติดกันนะคะ อันนี้ต้มเส้นเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราเทน้ำออกนะคะน้องน้ำเย็นนะคะก็จะไปอันเสร็จสิ้นของการเตรียมเส้นนะคะเดี๋ยวเรามาทำซอสกันต่อค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะทำตัวรูก่อนนะคะก็คือจะเป็นตัวเนยนะคะกับตัวแป้งสาลีนะคะอันนี้ใช้เนยจืดนะคะ เราผสมลงไปคือตัวรูเนี่ยมันจะทำให้ตัวครีมซอสเราเนี่ยมีความข้นเหนียวนะคะทีนี้เราก็ผัดนะคะตัวเนยนะคะกับแป้งสาลีนะคะเข้ากันเป็นเนื้อเนียนนะคะแล้วก็เทนมลงไปนะคะ คือเราใส่นมทีละน้อยนะคะแล้วก็ค่อยๆเอาตะกร้อตีนะคะจนตัวแป้งกับเนยนะคะเป็นเนื้อเนียน จากนั้นเราก็ใส่ครีมสดลงไปเลยนะคะ อันนี้นะคะเราก็เปิดไฟต้มให้เดือดนะคะแล้วเราก็ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ แล้วก็ผงปลาแอนโชวีค่ะ ผงปลาแอนโชวีเนี่ยมันเป็นของตัวเกาหลีที่เลือกใช้เนี่ยคือเป็นผงปลาแอนโชวีร้อยละเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เกลือนะคะ คือไม่มีผงชูรส มันทำให้ครีมซอสเนี่ยมีรสชาติกลมกล่อมแล้วก็เป็นธรรมชาติด้วย ค่ะ ตอนนี้นะคะตัวครีมซอสนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ คือเราต้มจนมันเดือดแล้วก็แป้งสุกก็จะมีความเหนียวขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรามาพักไว้นะคะ แล้วขั้นตอนถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตัวเบสซอสมะเขือเทศกันค่ะ เริ่มต้นนะคะในการทำเบสซอสมะเขือเทศนะคะ เราก็จะใช้ตัวน้ำมันมะกอกค่ะ น้ำมันมะกอกก็จะให้ความหอมอร่อยมากกว่านะคะ แล้วเราก็ใส่ตัวหอมหัวใหญ่สับลงไปค่ะ ตัวหอมหัวใหญ่นะคะ เวลาไปผัดกับน้ำมันจะให้ความหวานที่อร่อยมากๆนะคะ เราผัดหอมจะเริ่มใส่นะคะ แล้วก็ใส่ตัว กระเทียมสับนะคะ กระเทียมสับเนี่ยเราผัดแค่ให้กระเทียมมันสุกแล้วก็หอมนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็เอาตัวหอมหัวใหญ่นะคะ กับกระเทียมที่เราผัดเสร็จแล้วนะคะ ไปใส่ลงไปในหม้อนะคะ จากนั้นนะคะเราใส่ตัวมะเขือเทศนะคะ ก็คือจะเป็นตัวมะเขือเทศสดแล้วมาสับนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกออกสดชื่นนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวมะเขือเทศหั่นชิ้นนะคะ ที่เป็นแบบกระป๋องนะคะ ตัวนี้ก็จะให้รสชาติที่เข้มข้นขึ้นนะคะ ในอีกมิติหนึ่งของความเปรี้ยวกับความหวานนะคะ สุดท้ายนะคะ อันนี้คือเป็นมะเขือเทศบดเข้มข้นนะคะ ตัวนี้จะให้รสชาติที่ออกจะเปรี้ยวนำแล้วก็ทำให้ซอสตัวนี้นะมันมีรสชาติที่เข้มข้นนะคะ เวลาทานกับสปาเกตตี้เนี่ย มันก็จะไม่จืดเกินไป แล้วก็รสชาติจะเข้าเนื้อซึมไปที่ตัวเส้นเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็คนให้เข้ากันนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนของเครื่องเทศนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวที่จะช่วยชูรสนะคะทำให้ตัวเบสซอสมะเขือเทศน่ะมันมีความเป็นกลิ่นอายของตัวพาสต้าสไตล์อิตาเลียนมากขึ้นนะคะ อันนี้เชฟก็ใส่ตัวออริกาโนที่เป็นแบบใบนะคะ เป็นตัวแห้งนะคะ อันนี้คือ bay leaf นะคะ หรือว่าใบกระวานแห้งนะคะ พริกไทยดำบดหยาบนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ผงปลาแอนโชวีนะคะ จะให้ความเป็นอูมามินะคะ แล้วก็มีความอร่อยกลมกล่อมนะคะ จากนั้นเราคนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเบสซอสมะเขือเทศนะคะ เราก็ต้มไว้ประมาณสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ จนกระทั่งผักต่างๆสุกนะคะ แล้วก็ซอสมีความเข้มข้นขึ้นนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เชฟจะมาแนะนำนะคะ วิธีการทำออกมาเป็นเมนูนะคะ โดยใช้ตัวเบสซอสต่างๆ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เชฟจะทำตัวคาโบนาร่าก่อนนะคะ สำหรับตัวพาสต้าเนี่ยเชฟก็แนะนำนะคะ ตัวที่เป็นแบบราคาเริ่มต้น หกสิบเก้า บาทเนี่ยก็คือเราจะมีแต่ซอสอย่างเดียวนะคะ ทีนี้เราก็จะสามารถเพิ่มยอดขายนะคะ จากการที่ให้ลูกค้าของเราเนี่ยเพิ่มท็อปปิ้งเพิ่มเนื้อสัตว์เข้าไปได้ หรือว่าจะเป็นเพิ่มมอสซาเรลล่าชีสใส่ลงไปสุดท้ายก็ได้นะคะ เริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราเอาเบคอนนะคะ ลงไปผัดนะคะ เบคอนเนี่ยมันมีความมันอยู่แล้วอะนะคะเชฟก็เลยเลี่ยงที่จะไม่ใส่น้ำมันอีกนะคะ ไม่งั้นมันจะเลี่ยนเกินไป เพราะว่าตัวครีมซอสก็มีไขมันอยู่แล้วนะคะ ผัดเล็กน้อยนะคะ จนแบบเบคอนคือได้ที่แล้วนะคะ พอได้เบคอนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวเบสครีมซอสกันนะคะ ใส่ตัวเส้นสปาเกตตี้ลงไปนะคะ เราเอาสปาเกตตี้นะคะ เราไปผัดกับตัวครีมซอสนะคะ แล้วเราก็ใส่ตัวไข่แดงลงไปเลยนะคะ พอใส่ไข่แดงไปแล้วเนี่ย เราก็รีบคนเร็วๆนะคะ เราอย่าให้ไข่แดงมันสุกนะคะ ไม่งั้นมันจะเนื้อมันจะไม่เนียนนุ่มนะคะ จะไม่อร่อย ตัว base ครีมซอสของเราเนี่ยเขาปรุงรสชาติมาหมดแล้วนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใส่เพิ่มอีกนะคะ คือตรงนี้รสชาติมันพอดีหมดแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็โรยด้วยพาร์เมซานชีสนะคะ เพิ่มท็อปปิ้งชีสนะคะ เราใส่ชีสลงไป แต่งด้วยตัวพาสลีย์นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่ากับเบคอนค่ะ เมนูถัดไปนะคะจะเป็นเมนูที่ใช้ตัว base ครีมซอสอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นตัวพาสต้านะคะกับตัวซอสทรัฟเฟิลนะคะ ที่ชอบใช้เบคอนเนี่ยเพราะว่าตัวเบคอนเนี่ยมันจะมีความหอมในตัวนะคะ เวลาเราไปทำพวกพาสต้าเนี่ยการเก็บรักษาก็จะง่ายเพราะว่ามันเป็นเนื้อหมูที่เขาหมักมาแล้วนะคะ แล้วเราสามารถขายมูลค่าได้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นเบคอนถ้าเทียบกับเป็นหมูธรรมดานะคะ เราก็ผัดเบคอนนะคะ ไม่ใช้น้ำมันนะคะ เราผัดให้มีความหอมของเบคอนนะคะ ผัดแป๊บเดียวนะคะ ประมาณสัก สิบห้าวิ ยี่สิบวินะคะ เราก็เอาตัวครีมซอสใส่ลงไป ข้อควรระวังเวลาเราใส่ตรงนี้เราอย่าอย่าใช้ไฟแรงนะคะ ไฟกลางๆเลยนะคะ คือมันจะไหม้เร็วนะคะ แล้วเราก็ใส่ตัวซอสทรัฟเฟิลนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยจะเป็นซอสทรัฟเฟิลที่มาอยู่ในกระปุกนะคะ ส่วนตัวเส้นนะคะ วันนี้เชฟจะเปลี่ยนเป็นฟูซิลี่นะคะ คือทุกเมนูของตัวพาสต้าวันนี้นะคะ เราสามารถใช้เส้นอะไรก็ได้นะคะ ให้เลือกในหนึ่งในห้าเนี่ย มันเข้ากันหมดนะคะ จะเป็นตัวไหนก็ได้หมดเลย อันนี้นะง่ายไหมคะ หนึ่งจานนะคะ ใช้เวลาทำไม่ถึงหนึ่งนาที คือว่าถ้าเราเนี่ยต้องการแบบเปิดร้านแล้วเราอยากจะมีสาขาเนี้ย เราก็สามารถคุมคุณภาพของตัวซอสเนี่ยให้คงที่ได้ถ้าเรามีตัว base ซอส รสชาติอร่อยไม่สำคัญเท่ากับการคุมมาตรฐานให้ทุกครั้งที่ลูกค้ามาใช้บริการเนี่ยรสชาติจะเหมือนเดิมทุกครั้งนะคะ เชฟก็จะใส่ตัวพาร์เมซานชีสนิดหน่อยนะคะพริกไทยดำก็โรยไปนิดหน่อยนะคะ ให้ความหอมๆค่ะ โอเคค่ะ แล้วแต่งด้านบนด้วยตัวพาสลีย์นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูเส้นฟูซิลี่ซอสทรัฟเฟิลกับเบคอนค่ะ เมนูถัดไปนะคะก็จะเป็นเมนูที่ใช้ base ครีมซอสคู่กับตัวซอสเพสโต้ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะค่ะ อันนี้เชฟก็จะใช้ตัวเบคอนนะคะ ผัดจนเบคอนหอมนะคะ ไม่ใช้น้ำมันค่ะ ตอนนี้เบคอนนะคะ เริ่มสุกขึ้นมาแล้วนะคะโอเคแล้วก็ใส่ตัว base ครีมซอสลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ตัวเพสโต้นะคะลงไปค่ะ ตัวเพสโต้เนี่ยก็คือจะเป็น base ใบโหระพาฝรั่งนะคะ แล้วก็จะมีตัวน้ำมันมะกอกนะคะ มีกระเทียมนะคะ มีถั่วต่างๆบดนะคะ เป็น base แบบนี้นะคะ อันนี้คือสะดวกพร้อมใช้เลยคือตักขึ้นไปนะคะ เป็นหนึ่งช้อนสองช้อนเงี้ย แล้วก็ผัดกับซอส base ครีมได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ผัดนะคะให้เข้ากัน จะมีความหอมของตัว Italian basil นะคะ หรือว่าใบโหระพาฝรั่ง อันนี้เราผัดจนเข้ากันแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเชฟก็เลือกเป็นตัวเพนเน่นะคะ จากที่เชฟเคยบอกนะคะว่าเส้นทุกอย่างที่เป็นของพาสต้าเนี่ยเราสามารถเลือกได้หมดนะคะว่าจะเป็นซอสตัวไหนนะคะ เราใส่เพนเน่ลงไปแล้วเราก็ผัดนะคะ จนเข้ากัน อันนี้เราผัดจนเข้ากันค่ะแป๊บเดียวค่ะ ไม่ถึง สามสิบ วินาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาจัดใส่จานกันค่ะ แล้วเราก็โรยตัวพริกไทยดำนะคะ ผักที่เราตกแต่งข้างหน้านะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นเพสโต้ที่เป็นใบโหระพานะคะ เราตกแต่งด้วยใบโหระพาด้านบนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูเส้นเพนเน่ซอสเพสโต้นะคะ กับเบคอนค่ะทำง่ายๆแบบนี้เองนะคะ เมนูถัดไปนะคะ ก็จะเป็นตัว base ซอสมะเขือเทศนะคะ ที่เราเตรียมไว้ล่วงหน้านะคะ ก็เริ่มต้นเลยนะคะ เราก็จะเอาตัว base ซอสมะเขือเทศนะคะ มาในกระทะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อบดลงไปเลยค่ะ แนะนำนะคะว่าควรทำแม่ซอสไว้แล้วเนื้อสัตว์ค่อยมาใส่ทีหลัง เราจะควบคุมสต็อก ควบคุมการเตรียมวัตถุดิบได้ง่ายกว่านะคะสำหรับชื่อเมนูนะคะ ถ้าเป็น base ซอสมะเขือเทศแบบนี้นะคะ ถ้าเราใส่เนื้อสัตว์นะคะ จะชื่อเมนูว่าโบโลเนสนะคะ อันนี้นะคะคือซอสเนี่ยได้ที่แล้วนะคะ คือเนื้อวัวบดของเราเนี่ยสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เชฟก็จะเอาตัวพาสต้านะคะ วันนี้เชฟก็เลือกเป็นตัวมักกะโรนีข้องอนะคะ ที่ต้มสุกแล้วนะคะ ใส่ลงไป แล้วเราก็มาผัดเลยค่ะ เราจะใช้วิธีการผัดด้วยกัน หรือว่าเราจะเอาเส้นวางบนจานแล้วเอาซอสราดก็ได้นะคะ แล้วแต่วิธีเราเสิร์ฟนะคะ แต่เชฟชอบทำแบบนี้มากกว่า เพราะว่ามันจะมีซอสซึมเข้าไปในแต่ละชิ้นนะคะ แล้วเวลาลูกค้าทานจะง่ายอะค่ะ คือแบบเขาไม่ต้องมาคลุกแล้วเวลาคลุกบางทีกระเด็นเปื้อนเสื้ออย่างเงี้ย แต่นี้เราคลุกให้เรียบร้อยเลยนะคะคือตักทานได้เลยนะคะ ตอนนี้เราผัดนะคะ จนซอสกับตัวพาสต้าเราเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันค่ะ ตัวนี้ค่ะเราก็โรยตัวพาร์เมซานชีสนะคะลงไป แต่เราก็อาจจะโรยพริกไทยดำนิดนึงให้หอมๆนะคะ แล้วเราแต่งจานด้วยตัวพาสลีย์นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูมักกะโรนีซอสโบโลเนสเนื้อค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เชฟจะแนะนำนะคะ วิธีการทำสปาเกตตี้นะคะ ผัดเบคอนพริกแห้งนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราเอาตัวพริกแห้งนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นพริกแดงของเราเนี่ยแหละค่ะ ถ้ามันใหญ่นะคะ เราก็หักครึ่งลงไปหน่อยนะคะ ผัดใส่พริกลงไปก่อนนะคะ ผัดให้พอหอมนะคะ ความเผ็ดของพริกเนี่ยมันจะลงมาอยู่ในน้ำมัน มันก็จะมีความเผ็ดจัดจ้านมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราใส่กระเทียมลงไปนะคะ ตัวนี้แหละเวลาเราใส่กระเทียมนะคะ ก็เราจะผัดจนกระเทียมเนี่ยมันมีความหอมนะคะ แต่ไม่ใช่กระเทียมเจียวนะคะ ผัดให้ความหอมของกระเทียมเนี่ยมันอยู่ในน้ำมันนะคะ เราจะได้กลิ่นเลยว่ากลิ่นกระเทียมกลิ่นพริกนะคะ มันหอมเตะจมูกขึ้นมานะคะ วันนี้เชฟก็แนะนำเป็นตัวเบคอนนะคะ เราผัดเบคอนนะคะ อย่าผัดนานนะคะ ไม่งั้นเบคอนมันจะเหี่ยวหมดนะคะ จากนั้นเราก็เอาตัวพาสต้านะคะ ที่เป็นเส้นสปาเกตตี้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ทีนี้เราผัดนะคะจนกระทั่ง เส้นเนี่ยมันมีความสุกเข้ากันแล้วก็มีกลิ่นของน้ำมันนะคะที่เป็นน้ำมันเบคอนน้ำมันพริกกระเทียมเนี่ยเคลือบที่ตัวเส้นแล้วนะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะเช่นกันเชฟแนะนำผงปลาแอนโชวีคือมันเข้ากันมากๆนะคะปรุงลงไปเลยนะคะแล้วก็เราใส่พริกไทยดำนิดนึงนะคะ พอเราปรุงผัดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ใส่ตัวใบโหระพาลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็รีบผัดอย่างรวดเร็วนะคะ พอใบโหระพาเริ่มสลดแล้วนะคะปิดไฟนะคะเดี๋ยวตักใส่จานกันค่ะ จากนั้นเราก็มาแต่งด้วยใบโหระพานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสปาเกตตี้ผัดเบคอนพริกแห้งค่ะทำง่ายๆแบบนี้นี่เองนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไอเดียร้านพาสต้าทั้งหมดห้าเมนูวันนี้นะคะราคาเริ่มต้นแค่หกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะอย่าลืมเอาไปลองทำกันดูนะคะ